ทีนี้ไปแล้ว
เอาแล้วครับ
เอาแล้วครับ
นาบอลนาบอลตั้งท่าแล้ว
น้ำบอลบอกกามหักตัวนี้
ทิ้งเขาไอ้สัตว์
นี่ครับเก็บสาย
เอ้ย
โอ้โห
เอ้ย เนี่ย
เดือดครับ
ตาย
เดือดโอ้ย
คอหัก
โอ้เดือดเดือด
เบาเบาเดี๋ยวก็ลอยขึ้นมา
ตัวน้อยยังนานที
เฮ้ยแต่ไซส์ดี โอ้โหไปมันไปมันไปมัน
ทุนหายไปแล้วครับ ทุนหายไปแล้ว จึ๊ก มาแล้วครับ นะมีไซส์ด้วยครับ
มือเว้ย
นี่ครับดูจากคันครับ
ขันอ่อนเลยดิ
นี่เวทสองร้อยครับเนี่ยอ่อนกันนี้ มาแล้วครับ
เอ็มมาไหมคันนี้
อุ้ย ครับสวัสดียามเช้ากับนานาตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้เราก็เปลี่ยนสายนะครับมาตกหน้าดินแล้วก็จะเปลี่ยนจากเขียดสดนะครับเขียดซิ่งเป็นปลาดุกซิ่งนะครับวันนี้ก็คือมาตกเป็น อ่าเป็นบึงหรือเป็นเป็นเป็นบ่อน้ำเนี่ยขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ยด้านหลังเนี่ยครับ นี่ นี่ครับวันนี้ที่มาคือมากับน้าบอลร้อยไม้ครับนี่ครับกำลังตกอยู่นะครับ แล้วก็ช่างโจ้นะครับข้างหลังนี้นี่ครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าวันนี้จะมีผลงานให้นานารับชมมากน้อยขนาดไหนครับวันนี้ปลาดุกซิ่งครับ ปลาดุกตัวเล็กมั้งอันเนี้ย เล็กกว่านี้มั้ง
ได้อยู่แต่มันผูกสั้นจริงมันต้องผูกให้เจ็บติ้วยาวกว่านี้หน่อย เดี๋ยวพี่ตีให้ก็ได้เดี๋ยวเอาตรงไหน
อืม
ว่าตรงไหน
ไหนอะ
มีตัวติดผมไม่มีหรอมั้ง
ชิดริมนี่ป่ะเนี่ยฝั่งเนี้ย ทางนี้ได้น้ำลึกลงมาหน่อยนั่นนะจิบมา
ใช่ป่ะ
เออ
ไม่ใช่นะ
อืม
ที่ไม่ยุดใช้อะไรอ่ะ ไม่ได้ ปลากัดว่าปลากัด ปลากัดแล้ว ปลากัดแล้วยุด
อ่า นี่ครับพาไปแล้วพาไปแล้วครับ ไม่รู้ปลาเหยื่อเปล่าเนี่ย ทุนหายไปแล้วครับ ทุนหายไปแล้วครับ
ไหลแล้ว
นี่ครับ
เข้าไปส่งมันเข้าไป
ส่งสายอยู่ครับส่งสายอยู่ ครับทุ่นยังไม่ขึ้นมาเลยครับทุ่นมิดไปแล้วนะครับ ส่งสายอยู่ส่งนานจังวะ นี่ครับปิดแล้วก็ อือหือ งัดมาแล้ว งัดมาแล้วครับ ฮะ ไม่รู้ มาแล้วครับมาแล้ว พอได้ครับนี่ดูครับอ่า ยกบางนี้ดิเอามันข้างอย่างนี้ก่อน นี่ครับ
มาแล้วครับ
ไอโด
มาแล้วครับ
ปลาดุกซิ่งนะครับทำงานอีกแล้วครับนี่ ไซส์สวยครับ เดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะครับ กินไปแล้วครับกัดไปแล้วกำลังส่งสายอยู่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวเรารู้นะครับว่า ปลาดุกซิ่งจะมีผลงานให้รับชมไหม นี่ครับเช็คสายอยู่ครับรอให้สายตึงครับ ก็สายเก็บสายอยู่นะครับ ป๊าบเอาแล้ว สู้ครับ เอาแล้วครับ งัดอย่างเดียวครับ โอ้โห ลูกกระจอกครับ
มันไปแล้ว
เอาแล้วครับนาบอลนาบอลตั้งท่าแล้ว
แล้วบอลบอกกรามหัก
นี่ครับเก็บสายโอ้โห เดือดครับเดือดโอ้ย
หัก
โอ้เดือดเดือด
เบาเบาเดี๋ยวมันลอยขึ้นมา โอ้แต่ไซส์ดีอยู่ โลกว่า
นานที
อ่ามาแล้ว
โอ้โห
คอหัก
ขี่มายึดกินมา เหี้ย นานทีอ่ะ
นี่ครับ
ทำไม
ปลาดุกซิ่งทำงานอีกแล้วครับ
ดูซิงดูซิง
หมายที่เนี่ยหน้าดินซิ่งเราเมื่อไหร่
ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ไม่เงาแล้ว
เยอะไป
ทุนหายไปแล้วครับ
ไปมัน
ทุนหายไปแล้ว จืด มาแล้วครับ มามีไซส์ด้วยครับ นี่ครับดูจากคันครับ มีเวทสองร้อยครับเนี่ยพอกันนี้ มาแล้วครับ
เดี๋ยวมาไหมคันนี้
อุ้ย อ๋อพอได้อยู่
เออตัวดีตัวดี
โลสองโลครับเรื่องนี้ ไซส์สวยครับไซส์สวยนี่ครับเดี๋ยวเก็บปลากันก่อนเลยนะครับ
เนี่ยปล่อยกันนะ
เออ
มันจะวิ่งมันจะมาวิ่งอะ ตัวมันเล็กอย่างเงี้ย
ตามไปที่อยู่
ไอ้เหี้ยกินเขามันจังวะไอ้เหี้ยมันกลัวกูวัดแน่
ดึงดึง ดึงแล้วดึงแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ตัวเล็กถ้าอย่างเงี้ย
ปล่อยว่ะ
ไม่ปล่อยวัดเลยสวนเลยสวนเลยเชื่อดิสวน ลอกล็อกมันรู้วะเดี๋ยวทำเร็วอยู่อยู่อยู่ เพราะว่าอะไรประยุทธ์
นะ
เพราะว่าให้การเนี่ยมันกินอยู่แล้ว
เอาเฮ้
บอกเลยว่าเล็กมัน
เล็กใหญ่อย่าให้เสียปลาดุกฟรีพอ
เออ ผมบอกกูเนี่ยสิบโลเช้าไม่พูดกันเมื่อเช้าไม่บอกด้วย
เอ้า มึงบอกเพื่อเอามันที่ที่จริงมันก็เยอะนะถ้าถ้าถ้า
เออก็ ใช้ให้ไหมหรือต้องต้องหรือก็ต้องต้องยิงเร็วไง ทำไมเอามาสิบโลไหม
ก็ก็กะก็กะว่าสักคันหนึ่งไงทิ้งไว้ ตัวใหญ่นะ โอ้ไม่ใหญ่เท่าไหร่
เวลาวัดนะพยายามอย่างนี้เอามือกลุ่มหน้าล็อกเลยสปินน่ะ
มันทำไมไม่ขึ้นเลยเหรอ
ตัวนี้ นี่วัดต้นเลยให้การเงี้ย กันวัด
บอลเอาอีกแล้วนี่ครับ ป๊าบ เอ้าโอ้โห นี่ วัดเต็มที่เลยครับนี่ โอ้โห
หมดลมไปตายเนี่ย
วิญญาณนี่มันกระโดดออกจากตัวปลามาแล้วครับเนี่ย โอ้โหใสดีนะครับ นี่ครับมาอีกตัวแล้วครับ
โอ้
เรียบร้อยครับเดี๋ยวเก็บปลาให้ก่อนเลยนะครับ
ชัวร์เลยให้มันตึงๆก่อน
ชัวร์เลย
เก็บสายให้ดี
มาดึงนี้ยืนนี้
เก็บเก็บให้ตึงไว้ขวดนะ
เออปิดนรกแล้วเนี่ยปิดเลย
ปิดเลย
ปิดดิ
เก็บสายก่อน
เอาเก็บแล้วให้มันดึงลากไป กลุ่มนรกให้ดีมือกลุ่มนรกไว้มือกลุ่มนรกเออ
เนี่ยเนี่ยดึงแล้ว
อย่าจับเอ็นอย่างนั้นดิ จับเอ็นอย่างนั้น
ไอ้เหี้ยไม่เคยตกกระโด
ไม่จับเอ็นนี่มามือพลาดเลย
เดี๋ยวมือ
เออ
ตัวใหญ่อะ ทิ้งซื้อไปอะ ตกเล็กไม่เดี๋ยวมันตกมาดู ดีแล้ว
อุ้ยเดียวเดียวเดียวนิดเดียว
โล
ไอ้เหี้ยกลัวกูไอ้เหี้ย
เออเยี่ยบอล
สัตว์
<laughs> พี่ป๋า
มีปลาเอ็มเนี่ยจะเป็นไม่เอา ลูกมีป่ะ
ทำไง
รุ่นดีเก็บสายดีเก็บสายหน่อยสายมันไม่ตึงอ่ะ สายมันตึง ลองเช็ครู้สึกไหมหนักไหม หนักไหมเป็นแป๊บนึงแป๊บนึงดูเฉยหนักไหมหนักหนักหนักปล่อยสายปล่อยสายไปปล่อยสายไปเร็วปล่อยสายเร็วปล่อยให้เร็วเออปล่อยให้เร็ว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 
หนักหนักหนัก อืม
เออเออปล่อยให้เร็วปล่อยให้เร็ว
ไงต่อ
ปล่อยให้เร็วดึบๆแล้ว สวยเก็บเก็บเก็บปิดฝาตลับปิดฝาตลับเอ้า เออ เอองัดเออ
ไม่ใหญ่
ไปเลยมันต้องมันต้องเล่นน้ำ
โอ้ย
ว้าหรือไม่ใหญ่เนี่ย
โลกว่าเหมือนกัน
จัดไป
นี่ครับปลาดุกซิ่ง
ผลงาน
ทำงานแล้วครับนี่ ใส่โลกว่าครับเนี่ย
แล้ว
ตัวเล็ก
แป๊บเดียวลงเบ็ดไปไม่ถึงสามนาที
หมดแล้วนี่ยี่ตกก็หมดแล้วไอ้สัตว์ อุ้ยไอ้สวยอยู่เออจะเป็นถ้วยเว้ย
โอ้
ไอ้ว่าเล็ก
สามโล
สองโลสองโลป่ะ
อ่า
เอ็ม เอาไปวันนี้ ตีไปกินเลย เอ็ม
นี่
บอกกันบอลนี่บอลนะบอล
อันนี้
ไม่รู้ยังไม่เห็นตัวเลย
นี่ครับ
โอ้ยมีไซส์ครับมีไซส์
ลากมาแล้วครับลากมาแล้ว
มีไซส์รอบนี้มีไซส์นะยุทธมีไซส์ตึงมือตึงมือ
<laughs> นี่ล็อกคันนี้คันคันใช้ได้ด้วยนะครับ
มือตึงมือ
แบบเยอะมาแล้วครับ
มีตกไซส์สวยครับ
มาแล้วมาแล้วรถถังป่ะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวรอดูกัน นี่ครับ
มีเสียวครับรอบนี้นะยุทธ
มาแล้วครับเล่นอยู่ครับ งัดอยู่ครับงัดอยู่ครับ นี่
ตึงมือยุทธใหญ่
อ๋อ
มีมีเก็บ
โอ้โห
แป๊บนึงยุทธแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ดักเข้ามาเดี๋ยว ยุทธจบจุงกับพี่บอลพี่เลย ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมถอนหัวมันเออถอนหัวนะ
เรียบร้อย ไซส์ดีครับไซส์ดี ฮุบ ไซส์สามครับ วันปิดแบบนี้โอ้โห เห็นไหม
สายสามมาแล้วบอลสายสามมาแล้ว
ไซส์สามเลยครับนี่
เออ เข้าแล้วนะอันนี้
อืม เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ
อันนี้เพิ่งตีนะเนี่ย
ถ่ายไม่ทันนะเมื่อกี้ อากาศเปิดแล้วครับปลา ปลาเกล็ดเริ่มมาแล้วครับ คันก๊อกแก๊กเอาอย่างเงี้ยนี่คันก๊อกแก๊ก คันดีๆไม่กิน กินคัน ระวังมีตมีตอนะ
โอ้โห
อย่าให้มดมาก
ดูมือหมุนดิ สาวเอ็นขึ้นแล้วอ่ะ
เฮ้ยคันนี้ก็
เฮ้ยกิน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 หยุดหยุด
กิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แดดมันเปิดแล้วหยุดมาแล้วเหี้ย ศพเข้าแล้วเฮ้ยเฮ้ยกินกินกินเอาต้น
เนี่ยเนี่ย เฮ้ยมันยังไม่
กินแล้ววัดเลยวัดสวนเลยงั้นน่ะ
วัดได้เลย
โอ้ยโอ้ยมือหมุนหนักหยุดเหี้ยแล้ว เอออยู่โอ้โหอยู่อยู่อยู่เฮ้ยบอลบอลมาสองคันคู่เว้ย
อยู่ ไอ้บอลมาช่วยตักตักปลาหน่อยสิ
บอลมือหมุนกูหักไปแล้ว บอลนี่มีคนตักปลา ช่วยตักปลาหน่อย นยุทธนยุทธอย่ามาทางพี่นยุทธไป
มันพันกันเปล่า
แยกกันแยกกันไม่พัน
คนละตัวคนละตัว พันขึ้นมาตัวนี้
โอ้ยเชี่ยของพี่ทรมานลองดูดินยุทธ นบอลดูพี่ใช้วิธีอะไรหมุนดูดิ อ้าว ไอ้เหี้ยไปแล้ว อยู่ไปนยุทธ
อยู่อยู่
คนอ่อนแอก็แพ้ไป
ตามให้เข้าแดดออก ดูคันดิดูเห็น
ขันมันก็แก๊กไง
เข้าเนี่ย
อย่าใช้มือเล็กพลาดนะ
โอ้มานี่
เรียบร้อย
เรียบร้อย โอ้โห ไอ้เหี้ยถ้ากินพร้อมกันอีก
ตอนตอนจบนี้เราต้องถ่ายรูปแล้วก็รวมเลยนะ
อืม
เฮ้ยอกไก่เอาอกไก่หมดแล้วไอ้เหี้ยปลาดุกไอ้สัตว์
เออ
บาดิ
ฮะ
บาดิ ให้ดูบาดิโอ้ยเดี๋ยวต้นไม้อะ โน่นบาใต้ต้นไม้ ได้ตัวเมื่อกี้ เขาผมเล็กกว่านี้จริงว่ะ
ฮะ
ใหญ่กว่าขันเบ็ดหน่อยไม่น่าแดกปลาดุกได้เลย อยู่ตรงนี้
โอ้โห นี่ครับน้าบอลพามดูปลาครับนี่ เกลื่อนเลยครับนี่ เดี๋ยวเราจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับ
ลงหม้อสิ
<laughs> กี่ตัวครับเนี่ยเดี๋ยวนับก่อนครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกตัวนะครับโอ้โห สิบหกตัวนี้ยี่สิบโลอัพนะครับ น่าจะร่วมสามสิบโลครับเฉพาะตัวนี้ก็รวมสามโลนะสองโลกว่านะเนี่ยโอ้โหอ้วนปิ๊บเลยครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูท้ายคลิปกันครับว่าจะ ได้ผลงานมากน้อยขนาดไหนนี่ขนาดนี้ตกไปประมาณสองชั่วโมงกว่าครับเนี่ย รวมยี่สิบตัวแล้วครับ